สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับเรานะครับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดป่านะครับ วัดป่า แล้วก็เป็นป่าช้าเก่าด้วยนะครับ ผมอยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับ แล้วนะครับหลวงตาจะชอบไปนั่งทำสมาธินะครับ ผมอยู่ในป่าช้านะครับ ผมเพื่อ
ให้จิต
นั่งจิตสงบนะครับท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมตามหาหลวงตาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คือนะครับ งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับของหลวงตานะครับวงกลมให้พร้อมเลยใครที่ได้ติดตามทางคลิปนะครับ ผมก็จะเห็นนะครับ ผมว่าหลวงตาวัดป่าวงกลมให้ด้วยนะครับงวดนี้เราตามต่อนะครับ 16 มีนาคม 2568 นะครับท่านผู้ชมนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับหลวงตาอยู่หม่องใดบ่รู้เลยเดี๋ยวเป็นตามหาหลวงตานะครับท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยนะครับผม ขอบคุณ FC นะครับผมที่โอนผ่านทางช่องนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะได้มอบให้หลวงตาผมเลยกาแฟ
ค่ะ กาแฟ
นะครับหลวงตารับมากาแฟ นะครับ มองนี้เป็นมอง <coughs> กันนี้ได้ครับท่านผู้ชม
ตะเกียง
นะครับสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางมื้อนี้ลูกหลานขอเปิดป่าขอเปิดปองเปิดทางเด้อสิขอไปหาหลวงตาอยู่ในปราสาทนี่ล่ะจะไหนก็ให้ลูกหลานได้เจอหลวงตาในเด้อมื้อนี้อย่าให้ได้มาฟ้าวมาหยังใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงวิญญาณทุกๆดวงอยู่ในปราสาทแห่งนี้แหละ รับเหนือรับทราบเด้อบัดนี้ สาธุ อย่างเนาะครับ หม่องที่เราอยู่สิมีอยู่สองหม่องเท่านั้นเด้อพี่เนาะ
เนาะ
ที่เขาเคยมาหา
มีสองจุด จุดแรกคือสิบ่อยู่ ที่หลวงตาที่
ชมครับ เจอหลวงตาแล้วครับท่านผู้ชม
อันผู้มาย่าง
สาธุสาธุเด้อ
นั่งบ่ได้ นั่งบ่ได้
ครับ
แม่ขี้นาคหลาย
แม่ขี้นาคหลายป่ะครับหลวงตา
มันนั่งบ่ได้สมาธิแม่ขี้นาคมันหลาย
อืม
แม่สีดาไปได้เลยหรอค่ะ แม่สีโอ้แม่ดำๆบ่
เออ
อ๋อ
แม่ขี้นาคหลายแห้ง
อืม
หลายแห้งแม่ขี้นาคเพราะว่าจุดธูปก็บ่ได้จุดเทียนก็บ่ได้ลม บ่คือ สัก
อืมครับผม
บ่มีหยัง ซื่อๆอยู่เพราะว่าเฮานั่งบ่ได้
จ้ะ
อืม
เพราะว่าแม่ขี้นาคมันหลาย เป็นรุ่นๆอยู่ตอมในหูในตาก็เลยว่าโอ้ บ่ไหวเว้ย ยางใส่ยางเอา
ยากครับ
ใส่ยางตั้งนาฬิกาไว้
ย่างอ้อมเลยบ่หลวงตา
ยางไปฝุ่นก็มายางอ้อมอ้อมจังซี่นะ
โอ้ คล้ายๆคือย่างจงคล้ายๆคือย่างจงกรมแม่นบ่
อืม
เออย่างเอิ้นว่าเดินจงกรมยางจงกรมเดินสมาธิ
อืม ครับ
ยางเอานาฬิกาเอาโทรศัพท์ไว้ ว่าเฮาสิย่าง อัน ก็เอาตัวนี้ใส่มานั่งกับตัวนี้ ใส่อย่างสี่
อืม
ใส่เขาก็มานั่งเปิดโทรศัพท์ไว้ ยางเขาสิยางจักชั่วโมงแล้วก็ ยาง30 นาที
อืม
จังสี่ก็ว่างไว้ก็ว่าได้30 นาทีแล้วก็มานั่งนั่งมันก็นั่งบ่ได้
อืม ครับ
นั่งบ่ได้มื้อนี้ก็ มื้อแลง หลวงปู่จังสิมาทำพิธีใหม่
อืม
เอาพวงมาลัยมาให้แน่เด้อ
จ้ะ
ครับ
จากพวงหนึ่ง
อืม
คือเขาต้องเอาดอกไม้มาบูชาเขา
โอ้เครื่องบูชา
หลวงปู่คูณได้บ่สัก
จ้ะหลวงปู่คูณ
อืม
เอาหลวงปู่คูณมาไว้
ครับ
แต่สมัยนั้นหลวงปู่สิปูกระเบื้องเห็นหมดหลวงปู่งัดออก
อืม
เขาเอาออกปูกระเบื้องเต็มเลย
บ่ได้มาแต่โดน
ตั้งแต่พี่ไปพูด ปูกระเบื้องก็เต็มสมัยนั้น แต่2,500มันก็หลายปีเนาะ
จ้ะ
ครับ
2,000มันเป็น500ดอก2,000 2,408 2,000 2,500
อืม
2050นะ
ครับ
2450หลวงปู่มาสมัยนั้น
เออนะครับผมที่
มือคืน
อืม
เลขออก
ครับ
หลวงปู่ฝัน
อืม
กับฝันบ่ เต็มหน่วยดอกฝันว่า
อืม
ไปหน้ามองเก่า
ไปหน้าหมองเก่า
ไปหมองเก่า
อืม
หมองเก่าเขาดำหน้ามืดแล้วบัดนี้เขาขุดไว้ซี่แจ้
ครับ
เขาก็เปงน้ำใส่ไว้เต็ม
อืม
บัดนี้หลวงปู่เลยว่าเอ้า เป็นจังไดเหรอคือบ่ดำตัวนี้เหรอโยมพ่อ
อืม
ห่วยสะเอาไว้จะดำบัดรุ่นเก็บเกี่ยวบัดรุ่น
โอ
ตั้น้น้ำไปก่อนหลวงปู่เขาว่าซั่น
ครับ
ตัวมูนี่อันขน้อยดำแล้วแต่ว่าตัวนี้เอาไว้ ถ้าเอา ถ้าบัดรุ่น
อืม
จังสิวานเอาบัดรุ่น
จังหวัดอบรุ่น
เขาว่าเขาจะคอยวานเอาบัดรุ่นว่าซั่นแต่หลวงปู่ก็เลยมาพิจารณาอยู่ว่า หน้าเก่า บอนเก่าแต่เขาตันน้ำไว้แล้วเขาเฮ็ดไว้เป็นสี่แก่
อืม
เป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
เขาก็ตันน้ำไว้เต็มเลย หลวงปู่ว่าเอ้าคือยังตันน้ำไว้
อืม
จะไรคือบ่ดำเอาไว้นี่แล้วก็หลวงปู่ไว้ถ้าเอาบัดรุ่น
อืม
เขาว่าซั่น
ครับ
บัดนี้เพราะแต่ว่าจังสันหลวงปู่ก็หูเมื่อบัดหลวงปู่มาพิจารณาเบิ่งว่าหน้าเก่า บ่มันสิยังมีเลขตัวเก่าติดอยู่บ่
อ๋อ
อัน ตัวหลวงปู่เฮ็ดให้อันมือนั่นดิใส่หลวงปู่เฮ็ดไว้บ่นี่ดิ
นี่ตัวนี้นี่ที่ออกเข้า
แม่นบ่แม่นตัวนี้
นี่ของหลวงตา
4 4 5 6มันต้องเป็น7อยู่นี่ได้เฮ็ดไว้ให้มื้อน่ะ
อ่า
หือ
หลวงปู่เป็นเลข7นี่นั่งเฮ็ดเป็นเลข9
อืม
7 8 9 อยู่นี่ได้ลูก
8 9 แม่น
บ่
แม่นมันต้องไหลไปจั่งซั้น
อืม
หลวงปู่ว่าให้นั่งเขียนว่า7โอ้ตั้ง4แล้วก็5แล้ว6แล้ว7แล้ว8แล้ว9
จ้ะ
อืมแม่นที่เขียนผิดอยู่มันน่ะ
บ่
แม่นแล้วต้องเขียนไหลถอยหลังไปพุ่นมัน
ต้องไว้ถอยหลังถอยหลังนี่เนาะ
แม่นแต่มันถอยหลังก็คือเขา
เด้อทุกอย่างเลขอันนี้เลขอันนี้เลขมาทางใน
อืม
คนนี่เขารวยแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเลขหลวงตานี่ที่หลวงตาให้มานี่เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเด้นี่
อืม
เด้อ
เนาะ
แต่ว่านี่ลองตั้งใหม่เบิ่งตั้งเอาตัวนี้เอา4เอา5เอา6เอา7เอา8เอา 9มาว่าเลขตัวเก่าหลวงปู่ว่าหน้าผืนเก่า
เอาตั้งไม้เลยดิ อืม
มันสิยังตัวเก่าอยู่ในนี้
สูตรพิเศษเนาะหลวงตา
เดี๋ยวต้องออกก่อนเนาะ
เพราะว่า
โอ้เดี๋ยวระวังพี่
เพราะว่าเลขอันนี้เพิ่งสิบอกวิตกถ้าผู้ใดมักเล่นเลขสูตรนี้
อืม
เขาสิถือตลอดไปเลย
ครับ
ถ้าผู้ใดลงทุนนักเล่นเลขในสูตรนี้
อืม
สิบ่มีผิดหวังเลยว่าซั่น
ครับ
บัดนี้เลขอันนี้เลขไปมาแต่ทางในได้หลวงปู่
อืม
บัดนี้ผู้ที่อยู่ทำงานอยู่กองสลากหั่น
ครับ
เจ็ดนี่บ่
ผัดว่าออกไปแล้วก็เอาว่าไปเลยล่ะผู้ที่ทำงานอยู่ในกองสลากน่ะเป็นลูกเสี่ยวหลวงปู่
อืม
เขาทำงานอยู่นี่มาหลายปีแล้ว
ครับ
บัดนี้พ่อแม่เขาเดี๋ยวนี้เขามาสร้างบ้านให้พ่อแม่เขาเป็นล้าน 2-3 ล้าน
อืม
คนคนนี้ผู้หญิงเฮ็ดงานอยู่ในวงนี้ล่ะ มาได้ หลายปีแล้ว
อืม
จนเขาร่ำรวยมาแล้วเขาสิส่งเลขบัดนี้หลวงปู่ไปบ้านเสี่ยว ไปว่าโอ้มันคือร่ำรวยเถอะเสี่ยวจังไดต้องไปเฮ็ดหยังต้องไปเฮ็ดจังไดต้องจังร่ำรวยแท้
อืม
ว่าซั่นบัดนี้เสี่ยวเลยบอกว่า มานี่เฮาสิเว้าต้องฟังอย่าปากเด้อ เลขอันนี้มาทางใน
อืม
เฮาสิให้สูตรไว้เดี๋ยวเขาสิโทรมาบอก
ครับ ครับ
เขาสิโทรมาบอกแต่ว่าอันนี้เขาบ่ทันโทรมาเด้
อืม
เขาบ่ทันโทรมาบอกว่าเขาสิเอาได้เลขใด
ครับ
เขาสิโทรมาบอกเลยแต่ละงวดเขาสิตั้งมาเลย
อืม
เขาสิว่า อันนี้เขาสิถือจนเขารวยล่ะเดี๋ยวนี้จนรวยแล้วมาสร้างบ้านอยู่บ้านโอ้หลวงปู่ไปเบิ่งเขามุ่นหลวงปู่ไปขึ้นบ้านเขาหลวงปู่เลยว่าป๊าดมันคือรวยเถอะเสี่ยว แต่ก็เฮ็ดหยังอีหยังขายหยังเฮ็ดหยังจะมาร่ำรวยจะมีเงินสร้างบ้านเป็น 2-3 ล้านเลยว่านะ
จ้ะ
ล้อมกำแพงปลูกดอกไม้สวยงามขนาดเขาว่าลูกสาวเขามาเฮ็ดมาทำพิธี
อืม
มันก็ถามเขาเขาเลยมาสีมาว่าเลขสามคุ้มนี่เลขสามตัวนี่ มันมาแต่ทางภายในพุ่น
จ้ะ
อืม
เขาว่าจังสี่ที่กันนี่มาแต่ทางภายในก็เลยถามมาห่วย จังไดเราบ่โผดภายเนี่ยบ่หาเฮาได้ ฝากญาติโยมเป็นอภัยทานต่อ
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็เลยบอกเดี๋ยวเขาสิโทรมาคันเขาโทรมาเดี๋ยวผมสิบอกเขาว่าเขาก็โทรมาให้สี่
ครับ
ค่ะ
งวดบางหนึ่ง
อืม
เขาโทรมาให้สี่
ครับ
บาดนี้
ตั้งสี่บ่
ตั้งสี่เขาบอกว่า4
อืม
5 6ก็7 4 5 6ก็7 8 9
จ้ะ
อืม
บาดนี้หน้าผืนเก่า
บัดนี้หน้าเป็นเก่า
หน้าผืนเก่าหลวงปู่ว่าเลขมันสิอยู่ในตัวเก่า
อืม
แต่เขาบ่ทันส่งเลขนั้นมา
อืม
ถ้ามาบัดรุ่นจังสิฮู้
ครับ
เขาสิส่งเลขต้นมันมาให้
อืม
ตัวนี้ก็ซ้ำหน้าเนาะหลวงตา
เออนี่หลวงปู่มาพิจารณาว่าหน้าผืนเก่าเขาว่า
ครับ
แต่เขาวานเบิดแล้วอ้อมๆเขาวานเขางามมาสั่นบัดนี้ โต้นั้นเขาเฮ็ดไว้เป็นสี่เหลี่ยมเขาตันน้ำไปเต็มเปียเลยหลวงปู่ว่าเอ้าคือจังบ่ปลูกบ่วานต้นนี้โอ้ยไว้จังซี่ล่ะเพราะหลวงปู่เอาไว้ถ้าเอาบัดรุ่นเขาว่าซั่น
อืม ครับ
เอาไว้ถ้าเอาบัดรุ่นบัดเอาไว้ถ้าเอาบัดรุ่นบัดหลวงปู่มานึกว่าเอ๊ะหน้าพื้นเก่าแสดงว่าเลขมันต้องยังอยู่ในโต๊ะเก่า
อืม
บัดนี้เลขอยู่ในโต๊ะเก่ามันสิได้ตัวใดมาเฮาต้องมาคิดบัดรุ่นเขาส่งเลขมาก่อน
อืม
เป็นจังซั่นมันนี่คันว่าหน้าโต๊ะเก่า หลวงปู่ก็ คิดว่าหน้าตัวเก่ามันสิยังอยู่ในตัวเก่าจังมันสิเอาตัวไหนมาใส่
คิดว่า
จับเป็นเลข3ตัวลางเทื่อมันออกนี่วันนึงมันออก3ตัวเต็ม
แม่นจ้ะ
ครับผม
ๆมันออกกัน 894แล้วก็54
แต่ว่าหลวงตาแม่น
ครับ
คันว่าหน้าตัวเก่ามันยังอยู่ตัวนี้มันยังอยู่อัน568
568
มันสิออก568
ให้หลวงตาเขียนให้ไหมเลยเขียนทางล่างเลยก็ได้
เลย เขียนลงนี่บ่
ครับผม
หรือหลวงตาจะวงเอาก็ได้
บ่เขียนเลยดีกว่าค่อยชัด
อ๋อ
ให้หลวงตาเขียนไหมเลย
มัน
มันจังขัง
คิดหลวงปู่คิดเด้
จ้ะเอาตามความคิด
คิด
เอาตามความคิดของหลวง
หลวงตา
เอาความคิดหลวงปู่
ตาเลยเพราะว่าหลวงตานี่ฝันต่องวดเลย
แม่น
ฝันต่องวดว่าหน้าผืนเก่าแต่ว่าเขาเฮ็ดสี่เหลี่ยมไว้
ค่ะ จ้ะ
ครับ
หลวงปู่ถามมาเอาว่าต้นนี้คือบ่วานน่ะคือตั้นน้ำไว้หรอผมสิตั้นน้ำไว้ถ้าเอาบัตรรุ่นเขาว่า
ครับ
ถ้าเอาบัตรรุ่นผมอยากสิวานเขาว่า ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะหน้าผืนเก่า
คือตั้นน้ำไว้แล้ว
ตั้นน้ำไว้แล้วเต็มไปเลยน้ำ
ซ้ำตอนนี้นี่ซ้ำกักไหนๆเบิ่งทีนึงคือเลขหลวงตาสิเข้าเด้
อยู่แล้วมั้ง สิเขาอีก
เห็นบ่คือหลวงตาว่า
กูคุ้ย
เอาตอกกล้วยไว้นู่นจังได้บอกว่าเลขหลวงตาเข้าแล้วอยู่แล้วตอกไว้แล้ว
ก็เห็นว่างวดที่วานมาเฮาย้อนเฮาเว้าเรื่องวานมาเนาะ
ครับ
ที่แรกอ่ะผู้หญิงมา8คนแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
เอาดอกไม้มาถวาย2คู่
จ้ะ
ครับ
เอาดอกไม้มาถวาย2คู่ก็เป็น4เด้
สองก็เป็นสี่ จ้ะแม่น
บัดนี้ก็เลยบัดนี้เขาเอาควายมาให้ก็แล้วเอาควายบ่แม่นควายเฒ่าดอก
จ้ะ
ควายเบาๆนี่แหละควายประมาณคันแม่นคนก็สิประมาณหลัก4หลัก5คิดว่า45หรือว่า54จังซั่นล่ะคิดว่าอยู่ในระหว่างนี้
ครับ
จ้ะ
ครับ
ก็เลยว่า เอาควายไปผูกแล้วก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ ควายก็มันเป็น
ครับ
4มือก็เป็น5มันสิถึงมันก็เลยเว้าไปซื่อๆดอก
จ้ะ
แต่เฮาบ่ฮู้หยังแต่ว่ามันเว้าออกไป
จ้ะ
ครับ
ก็เพราะว่าก็มันสิถือกันหลวงปู่ก็ว่าค่อยไปเด้อสักวันนึงเขาสิให้หลวงปู่ดังคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่า อยู่นี่มันดังมาแล้วมันมีชื่อเสียงมาแล้ว
ครับ
บัดนี้มาฝันว่าหน้าผืนเก่าหน้าผืนบักใหญ่ เขาวานเข่าเบิดแล้ว บัดนี้วานเข่าเบิดแล้วหลวงปู่ว่าเอ้าโยมเป็นอย่างละคือบ่ดำตัวนี้คือกันน้ำไว้ท่วมไม่เต็มบ่ยากหลวงปู่ไว้ถ้าเอาบัดรุ่น
นี่มาอุ่นใจมองว่ากักน้ำไว้แล้ว
เนี่ย
กักน้ำไว้แล้ว
สบายใจไปแล้วสบายใจแล้วมีน้ำแล้ว
มีน้ำเต็มมาเลยหน้าเขาก็ตักไปสี่เหลี่ยมไหน นั่นเป็นสี่เหลี่ยมน้ำเต็มเลยหลวงปู่เลยถามมาเอาโยมจะได้ต้นนี้คือตั้นน้ำไว้ตั้นไว้ถ้าเอาบัดรุ่นเขาว่าซั่น
บัตรรุ่นบัตรรุ่น
บัดรุ่นหน้าพื้นเก่า
บัตรรุ่น สีมานี่บัตรรุ่น
บัดรุ่นก็สิว่างวดรุ่นบ่
แม่นงวดรุ่น
บัดหน้าพื้นเก่าก็เก่าก็ต้นนี้เก่าบัดนี้ต้นนี้เก่ามาคิดแล้ว หาต้องติด คันหาติดคันเลข3ตัวนี่มันต้องออก568
ครับ
568
มันต้องออก568
เขียนให้เลยให้หลวงตาเขียนให้เลยนะครับชมนะครับ
โอ้โหหลวงปู่มามันต้องออกแบบนี้คันเลข3 ตัว
นี่คือตามความคิดหลวงปู่
คันเลข3ตัวมันต้องออก5 6 8ถ้าเลข2ตัวมันจะออก57
ครับ
เนี่ย
เลขตัวเก่า
นี่เลขตัวเก่ามันจะออกจังซี่ นี่ความคิดหลวงปู่ไหน
ครับ
จ้ะ
มีฉะนั้น
ตีใช้ ความฝันแล้วติ
ในความฝันมันฝันจังซี่
ครับ
ว่าหน้าผืนเก่าเขาตันน้ำไว้แล้วหมดนึงเขาบ่ทันหวาน
โอ้
เขาเสียทวารเอาบัดรุ่นเขาว่าซั่น
ครับ
ทวารเอาบัดรุ่นในหลวงปู่ว่าซั่น ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะนะเด็กหายไปแล้วมันสิออก ขันหน้าพื้นเก่ามันก็ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
มันก็อยู่ในแผนกับตัวเก่า
จ้ะ
ครับ
บัดนี้มันออกไปแล้ว มันออกไปแล้ว894ขันมันเลข3ตัวขันออกมันก็ต้องออก5 6 8เลข2ตัวมันต้องออก 57มันเหมือนพอดีมันเหลือเท่านี้นะ
ครับ
ถ้าเบิ่งเขาสิส่งมาให้ เขาสิส่งมาให้บ่โดนดอกเขาสิส่งมาให้
ครับ
เขาสิส่งมาให้หลวงปู่สุงวด
หลวงปู่คือจังได้จับ5กับ6 กับ8มาจังซี่มันเป็น
เขา เอาเขาให้4มา เขาให้4มาตัวเดียว
อืม ครับ
4มาตัวเดียวเขาก็ว่า4แล้วก็5กับ6กับ7กับ8 มันเลยเป็นเลขนี่มันเป็นเลข6ตัวแต่เลข3ตัวมันเป็นเลข6ตัว
อืม อืม
แค่นี้เลขนี่เขาบอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงพวกเล่นเลขนี่บ่มีทุกข์
อืม
เลขพวกนี้บ่มีทุกข์เขาว่า
เลขที่ให้มานี่
เป็นแนวทางเด้อ FC นะครับเป็นแค่
บ่มีทุกข์ ถืออย่างเดียวถือตลอด
คันหลุดก็คือหน่อยแม่นบ่หลวงตา
คือบ่ลดนะว่า10งวดหลวงปู่เขาส่งมาเดี๋ยวนี้เขาส่งมาแล้วหลวงปู่เลยมาเอาสถิติ
โอ
มาตั้ง้เบิ่ง
อืม
มันเลยถืออยู่ตลอดบนเก่าๆนี่
ครับ
แต่บัดนี้เขาสิให้เลขกันมาตัวเดียวแต่ละโตเขาบ่ได้ให้เฮามาหลายเด้
จ้ะ
อืม
เขาสิให้มาตัวเดียว
ครับ
เขาสิให้เลขหยังมาตั้งเมื่อว่าเขาให้เลขตัวนั้นมาตั้งเขาก็ นับไปคือตัวนี้แหละ
อ้าว
แค
บัดนี้มันมาเข้ากับตัวนี้เลยหลวงตานี่พศหลวงตานี่ก็มาติดเลยอายุ
ปไปเลยนะครับท่านผู้ชม ใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ที่หลวงตาลงให้ตัวเก่าเด้นี่
ตัวเก่า
เลขตัวเก่า
อืม
น่ะเก็บไว้มึงเด้อ
ครับ
หลวงปู่น่ะว่าพิจารณามึงว่าเอ๊ะเลขมันคิดเมื่อคืนว่ามันฝันมันก็ฝันแบบว่า
เป็นตาใด
ไปหน้าผืนเก่า ผืนใหญ่เด้บ่แม่นผืนน้อยผืนใหญ่เขาว่านเขาโอ้ยเขาเต็มหมดเลยเขาตันน้ำไปท่วมที่ ผืนบักใหญ่เนี่ยเขาตั้งเขาเฮ็ดเป็นซีแจเป็นงานบักใหญ่
หลวงปู่เขียนให้แดงจึ่งๆเลยครับ
แล้วหลวงตา
ซีแจ
ใครเห็นแล้วแคปไว้เลยนะครับท่านผู้ชม
กรณีที่ว่าหน้านี่มันเป็นสี่เหลี่ยมนี่มันสิมีสี่บ่หลวงตา
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
จักดีถือว่าสี่เหลี่ยมมันสิมีสี่
อืม
ขันมีสี่ ขันมีสี่มันก็ขันมันบ่ออกกันขันมันบ่ออก68นี่มันสิออกด้วยมากเลขมันสิออกไปอย่างสี่กลับอย่างสี่
อืม อ๋อ
ขันตรงอย่างสี่ก็สิบ่ใครตรงตลอดดอก
จ้ะ
อืม
นานๆมันสิมาตรงงามโพดงวดนี้มันสิมาตรงงาม
ครับ
คันบัดนี้เลขสูตรนี่มันสิออกข้างล่าง มากกว่า
อืม
มันสิไปข้างล่างมากกว่า
ครับ
แม่น
แต่ขันมาข้างล่างมันก็สิมา68กับ57มีเท่านี้ล่าง
อืม
8กับ57ล่าง
ล่างเลข3ตัวมันสิขันมา3ตัวมันสิมาอัน568เลข2ตัวมันสิมา
อืม
57บัดนี้เราก็มาตัดนี่เดี๋ยวเราก็มาตัดเขื่อนเป็นผู้ซื้อเนาะมันก็ลงในนี่แม่นบ่แล้วก็มาซื้อ56เนาะ
ครับ
จ้ะ
แล้วซื้อมา56 56แล้วก็มาซื้ออัน68
68
68 5กับ57นี่
อืม
มันอยู่ในโต๊ะเก่า
โอ้ตัวนี้หลวงตาบอกว่าเลขที่หลวงตาให้นี่ส่วนหลายมันจะมาล่างแต่
ครับ
มัน
ว่าถ้ามันมาสามตัวคือมันสิมาตัวนี้
ขันมา3ตัวมันสิมาเลี่ยงแบบนี้
มันสิลง อืม
อืม
ขันมา3ตัวเลข3ตัวข้างบน
ครับ
มันสิมา568ในความคิดหลวงปู่
ครับ
แต่ว่าเอาไปพิจารณาเมืองมันสิเป็นในระบบใดแต่ที่เขาให้สูตรมานี่เขาบอกว่า บ่มีจนมีแต่สิรวยกับรวย
อืม
เขาสิไปตั้งเอานี่พวกเล่นเลขเขาก็สิไปซื้ออย่างสี่แหละบัดนี้มันออกตัวนี้ไปแล้วมันก็เหลือเท่านี้
อืม
มันเหลืออยู่567
ครับ
567เลขสูตรนี่มันสิมักออกไปทางนี้
อืม
มันสิมักออกไปทางนี้ก็ออกมาทางนี้ก็ออกมาทางนี้
ครับ
กากบาท
คือ
ทุกงวด10งวดนี่ผิดงวดเดียว
แสดงว่าหลวงตามีสูตรเด็ดแหละครับประกอบความฝัน
เอา <laughs> นี่สิว่านี่หมายถึงว่าคือเขาได้สูตรเล็กสูตรเด็ดมาแล้วเขามาเอาความผันใจ
ครับ ความฝันใส่อืม
มันนี่ก็ฝันมันก็ฝันว่าหน้าพื้นเก่า
เพราะว่าก็เลยได้
ครับ